ยืนยันสถานะรัก 4 ปีไม่สั่นคลอนชีวิตสงกรานต์ เตชะณรงค์ออกโรงป้องแมท ภีรนีย์โพสต์เดียวสยบมือที่ 3เรียกว่าเจอดราม่าถล่มไม่น้อยสำหรับนางเอกสาวแมท ภีรนีย์หลังโดนโยงเป็นนางเอกหมอจับมือไฮโซโพกและเจอดราม่าในข่าวอั้มพัชราภาและไฮโซโพกเลิกกันถึงแม้สาวแมทจะออกมาชี้แจงแล้วก็ตามว่าไม่ได้มีเรื่องมือที่ 3แต่ก็ยังคงถูกวิพากษ์วิจารณ์ไม่น้อยและยังมีคนสงสัยในความสัมพันธ์ระหว่างแมทกับแฟนหนุ่มสงกรานต์ เตชะณรงค์ว่าตอนนี้ยังรักกันดีหรือไม่และรอให้สงกรานต์ออกมาเคลื่อนไหวในเรื่องนี้กระทั่งล่าสุดสงกรานต์ เตชะณรงค์ได้ออกมาเคลื่อนไหวแล้วโดยโพสต์ข้อความลงใน IG Story ระบุว่าไปกันใหญ่แล้วข่าวไม่ได้มีอะไรเลยครับน้องๆเขาเป็นเพื่อนกันมานานมากแล้วครับเรียกว่ามาแบบสั้นๆแต่ชัดเจนเคลียร์แบบจบข่าวกันเลยทีเดียวและทางบุ๋มได้เผยว่าสงกรานต์และแมทยังไม่ได้เลิกกันแต่มีตึงๆกันอยู่หน่อยจากเหตุการณ์อื่นด้านเบนพูดสวนขึ้นว่าสงกรานต์และแมทไม่ได้เขาดาวด้วยกันหรือเปล่าชมพู่เอ่ยต่อคนที่มีความสัมพันธ์ที่ดีควรจะอยู่ด้วยกันใช่ไหมแม่และยังบอกอีกว่าให้ลองไปคิดกันเอาเองอีกทั้งทางบุ๋มย้ำชัดว่าสงกรานต์แมทงอนกันอยู่งอนจากกรณีที่แมทโพสต์ตัดพ้อครั้งก่อนส่วนเรื่องธุรกิจก็ยังต้องทำกันต่อไม่เกี่ยวกับเรื่องนี้และยังบอกว่าแมทมีนิสัยขี้เล่นเกินไปจนบางทีเกินลิมิตลงโพสต์เล่นเยอะเกินไปจนทำให้สงกรานต์อึดอัดก็เลยกลายเป็นประเด็นขึ้นแต่ทีนี้เราไม่ได้ไปอยู่ในจุดนั้นเพียงแค่ได้ยินเรื่องราวจากคนรอบข้างในส่วนของความสัมพันธ์ที่มองว่าจะเลิกเลยไหมจะห่างเลยไหมบอกเลยว่าไม่ใช่เพราะแมทยังไปเจอพ่อของสงกรานต์เมื่อคืนอยู่เลย